สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆตะเวนกำลังสิขึ้น โอ้น้อง ไป มื้อนี้เสียงพาพี่น้องมายำ ขวดกุ้ง คือเก่าแหละพี่น้อง สวัสดีแบบ บ่เห็นหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อยากอยากเบิ่งเถาะหน้าเสียง หน้าเละๆ <laughs> นี่เสียงหน้าเละๆอย่าอยากเบิ่งเถาะพี่น้อง ยินแต่เสียงก็เอาละเนาะ ไป พยายามกันเลยครับ นี่เสียงตั้งกล้องไว้นี่พี่น้อง นี่เสียงย่างพยายามปู๊ ยามก่อนพี่น้อง เป็นไดล่ะนี่ เป็นไดล่ะนี่ โอ้ โอ้ขึ้นหน่อยครับพี่น้อง มันออกได้ดิไหม โอ้ยมันออกได้หรอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกุ้งตัวเดียวโคโล <laughs> โอ้ ได้วะ อยู่บักลูกตื้นๆไว้กัน โอ้พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่ บางหลังก็เข่าหลายบางหลังก็เข่าหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเทเลยครับ เทรอบแรกกันพี่น้อง พี่น้อง ชมกัน มันจะได้หน่อยได้หลายปันใดพี่น้องเอ้ย ป่าน้อยนี่โอ้ดี ยามอีกรอบ พยายามอีกรอบพี่น้อง พูนฟังพูน ไป ไปเลยครับ พี่น้อง หลังอยู่ข้างหิน ถือดีอยู่ พอได้อยู่พี่น้อง พอได้พอได้พอได้ พอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้ติดออกพี่น้อง <laughs> ติดออกน้ำก็มีโอ้ ช่วงใดคะเนี่ย คักอยู่คักอยู่พี่น้อง หลายอยู่นี่ เทอีกรอบนึงเอา เทอีกรอบ ทอดบ่อื่นแล้วมันตาย หูโซโวอยู่ยังบ่อยากออกอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> พยายามใส่มันออกดีดี พยายามเทหูบักใหญ่ ยังบ่อยากออก รูบักใหญ่เลย โอ้มื้อนี้บ่ปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย ได้กุ้งบ่พอ นั่นอยู่ มื้อนี้ ได้ไม่เยอะตรงนี้นะ วันนี้ได้ไม่เยอะเลย มาพี่น้องดับอีกสามสี่หลัง <laughs> เป็นไง เป็นไงโดนไหมนี่ เป็นไงโดนไหมนี่ พอได้อยู่พี่น้องเลย พอได้สุหลังอยู่ดอก พอได้สุหลังนี่พี่น้อง ได้ทุกหลังอยู่ ได้เยอะอยู่นะครับ อีกสองหลังครับ สองหลังก่อนนะครับ อีกหนึ่งหลังครับ พอได้พอได้พี่น้องพอได้ โอ้ พักอยู่พี่น้อง ไป เทเลยพี่น้อง เทเลยครับ เทกันเลย เทรอบสุดท้ายแล้วครับ จะได้เยอะบัว มาดูกันเลย อ้าว คากิเดพี่น้อง มื้อนี้ได้บ่หลายปานใดเด้อพี่น้อง นี่นี่ นี่แหละครับได้ซ้ำนี่แหละหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินแต่ละมื้อ พอบ่ได้ซื้อพี่น้อง บางเทื่อก็บางที่ก็ได้ขายน้ำ บางที่เขาก็ได้ขายได้เงินพร้อมพี่น้อง ได้กินพร้อมได้ขายพร้อม แบ่งทำกิน เหลือนั้นเราก็ขายพี่น้องเอ้ย เอาตังใส่กระเป๋าเก็บเดี๋ยวบาดนี้ พี่น้องเอ้ย แบ่งกินแบ่งขายแล้วก็ได้อยู่ สองร้อยสามร้อยเขาก็ มันก็โอเคอยู่เด้พี่น้อง ในเชียงว่า ก็พอ เดือนหนึงก็ ห่วย เดือนหนึงก็หาหกพันอยู่เด้พี่น้อง ใส่กุ้งนี่ก็ได้ ลองใส่ซูมือนี่ห่วย ใส่ซูมือก็ได้ซูมือแหละพี่น้อง พี่น้อง ครับพี่น้องพี่น้องชมคลิปแล้วก็ฝากช่องในเสียงเด้อ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ให้ยายเสียงนำแน่ครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเสียง อย่าที่แน่ๆพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องพี่น้องที่ได้ชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของยายเสียง ครับพี่น้อง นี่ละมื้อนี้ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง ได้อยู่ดอกนี่ ถ้ามันขายเบิดก็ที่ได้อยู่ประมาณสามร้อยพี่น้อง ไป ไปกันเลยครับ จังไดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมช่องยายเสียงอย่าลืมชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเสียงหน่อยนะครับ คลิปนี้จากลากันแล้วครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ